สวัสดีครับ ผมบอกแปดแสนวะ <laughs> มื้อนี้ฝนตกค่ำเลยมาถ่ายให้เบิ่ง ว่าเขาพร้อมหรือบ่พร้อม เอออันนั้นเฒ่าแก่ เฒ่าแก่เฒ่าแก่กำลังมาเบิ่งอยู่หั่น <laughs> ลูกน้องได้แต่นอนฝนตก ฝนตกมื้อเช้านี่ตีห้าลูกน้องก็บ่ลุกโอ้เต้นเขาดี เฮ็ดหยังลูกพี่เฮ็ดหยัง <laughs> น้ำหลายครับปีนี้ ต้องตั้งใหม่ อันนี้ซักแปลงล่างนะครับ
แล้วก็เป็นนี่เป็นบอย
อันอันอันนี้ซักแปลงล่างแต่ก่อนเป็นซักสุพรรณ เลยมาแปลงเป็นมนัด <laughs>
กดได้ซักหนังเนี่ย
ไอ้พวกเลี้ยงเราคนน้อย
ไม่ร้อนไม่ร้อนเลยหัวไง
ร้องอย่างเงี้ย
อย่าไปเล่นได้ อย่าไปหลอกเด้อ
ไม้บรรทัดเหล็กไม่มีเยนะ
ความแรงใหญ่เนาะมึงจะกล้าลงเหรอ